สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม .หนึ่ง นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนระบบเลขฐานต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับระบบเลขฐานต่างๆนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ระบบเลขฐานสิบก่อนเลยนะคะ อ่าเรื่องที่หนึ่งนะคะ ระบบเลข ระบบเลขฐานสิบนะคะ เป็นตัวเลขที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีเงินอยู่นะคะ สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด นะคะ อันนี้ก็คือระบบเลขฐานสิบนะคะ เวลาจะเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายนะคะ ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายได้เลยนะคะก็คือ สาม คูณกับเลขฐานสิบ ก็คูณสิบนะคะ ยกกำลังอะไรนั้นเราก็จะใช้วิธีการลัดเลยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สิบกำลังสาม ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน คูณสาม ได้ สามพัน นะคะ แล้วก็นำไปบวกกับนะคะ หก คูณกับ สิบ ยกกำลังสอง เพราะว่า สิบ ยกกำลังสอง ได้ สองร้อย นะคะ แล้วก็บวกกับ เก้า คูณ สิบ ยกกำลังหนึ่งนะคะ ก็จะไม่นิยมเขียนนะคะ แล้วก็บวกกับ แปด คูณ สิบ ยกกำลังศูนย์ ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หรือเขียนสั้นๆว่า แปด คูณ หนึ่ง นะคะ อันนี้นะคะก็คือเราเรียกว่าการเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายนะคะ แล้วทีนี้ความสวยงามของเลขฐานสิบมันอยู่ตรงไหนนะคะ ความสวยงามของเลขฐานสิบ ถ้าเป็นเลขฐานสิบแล้วจะเปลี่ยนเป็นฐานอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเลขฐานสิบก็คือเช่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เราต้องการเปลี่ยนให้เป็นเลขฐานสอง ก็เอาสองไปหารจะเป็นเลขฐานสองนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ถ้าเราต้องการให้เป็นเลขฐานห้า ก็เอาห้าไปหารนะคะถ้าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เราต้องการให้เป็นเลขฐานสิบสอง เราก็เอาเลขสิบสองไปหาร เพราะฉะนั้นเลขฐานสิบ ความสวยงามของมันก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นเลขฐานอะไรก็ได้นะคะ เปลี่ยนเป็นเลขฐานแปด ก็เอาแปดไปหารนะคะ จะขอยกตัวอย่างนะคะ โดยการเปลี่ยนเลขฐานสิบนะคะ ให้เป็นเลขฐานแปดก็แล้วกันนะคะ อ่า เราบอกว่าเราจะเขียน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ในรูปเลข ฐานแปดนะคะ ในรูปเลขฐานแปด เราก็ หนึ่ ร้อยแปดสิบสอง หารด้วย แปด เลยค่ะ แปด หนึ่ง ไม่มีนะคะ แปด อะไรได้ สิบแปด แปด สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ เศษสอง แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สอง สิบหก นะคะ แปลว่าเหลือเศษนะคะ สิบ ยี่สิบสอง ลบ สิบหก นะคะ ก็ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เหลือเศษหกนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะหารอีกชั้นหนึ่งค่ะ เราจะหารด้วย มัน มันยังไม่ถึงแปดไงคะ เราจะหยุดก็ต่อเมื่อมันต่ำกว่าแปด ก็คือ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง นะคะ แปด แปด ห้า สี่ เอ่อ แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ เกินอีกแล้วค่ะ แปด สอง เป็น สิบหก นะคะ ก็จะเหลือเศษเท่าไหร่คะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเหลือเศษหกเหมือนเดิมนะคะ หยุดเพราะว่ามันน้อยกว่าแปดนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ก็จะเท่ากับเขียนจากล่างขึ้นไปบนนะคะ ก็คือ สอง หก หก ฐานแปดนะคะ อีกรอบนะคะ ขออีกรอบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะคะ เขียนจากล่างขึ้นบนก็คือ สองร้อย ไม่ใช่ว่า สองร้อย นะคะ ใครอ่าน สองร้อย ผิดนะคะ ให้อ่านว่า สอง หก หก ฐานแปด ฐานแปด ตัวนี้เขียนเป็นปอแอดอแปด หรือฐานแปดก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะจะมาดูความสวยงามของระบบเลขฐานสิบนะคะ ก็จะมีเลขโดดทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ เลขโดดทั้งหมด สิบ ตัวตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แปด และ เก้า นะคะ เลขโดดจะมีทั้งหมด สิบ ตัวในระบบเลขฐานสิบ ก็คือ สิบ ถึง เก้า นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันที่ระบบเลขฐานห้านะคะ ระบบเลขฐานห้านะคะ ระบบเลขฐานห้านะคะ ก็จะมีนะคะ เลขโดดทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยเลข ศูนย์ ค่ะ ประกอบด้วยเลข หนึ่ง ค่ะ เลข สอง ค่ะ เลข สาม ค่ะ และเลข สี่ ค่ะ ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเลขฐานห้าค่ะ ต่อไปไปดูการอ่านเลขฐานห้านะคะ ว่าอ่านยังไงนะคะ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ฐานห้าค่ะ อ่านแบบนี้นะคะ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ฐานห้าค่ะ อ่านเรียงตัวนะคะ เพราะเป็นเลขฐานห้า จะอ่านว่า หนึ่งร้อยสี่ ไม่ได้เด็ดขาด เพราะเป็นเลขฐานห้านะคะ ต่อไปนะคะ การเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายนะคะ การกระจายก็ง่ายๆ เป็นเลขฐานห้าก็คูณด้วยห้าค่ะ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ฐานห้า เขียนให้อยู่ในรูปการกระจายได้เป็น หนึ่ง คูณฐานห้า ก็คูณห้าไปเลยค่ะ ยกกำลัง ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ บวกด้วยนะคะ ศูนย์ คูณกับห้า ยกกำลัง ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ ก็ยกกำลังหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกกับ สี่ คูณกับห้ากำลังศูนย์ ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง เขียนได้ว่าเป็น สี่ คูณหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ การกระจายก็คือ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ฐานห้าค่ะ แน่นอนค่ะ ขอเปลี่ยนสีก่อนนะคะ เป็นเลขฐานห้าก็ต้องคูณด้วยห้านะจ๊ะ สอง คูณกับห้า ยกกำลังอะไรคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ยกกำลังสี่ค่ะ บวกด้วยเลขถัดไปเลยนะคะ สอง เขียนไปแล้ว สาม คูณห้า ยกกำลัง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็บวกกับ สี่ คูณห้า ยกกำลังสองนะคะ บวกกับสี่ไปแล้วนะคะ ศูนย์ คูณห้า ยกกำลังหนึ่ง แล้วก็บวกกับนะคะ หนึ่ง คูณกับห้ากำลังศูนย์ หรือว่าหนึ่งคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือการเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายนะคะอ่ะแล้วถ้าเราจะหาค่าของมันนะคะ เราจะเขียนให้อยู่ในเลขฐานสิบทำยังไง หนึ่งศูนย์สี่ ฐานห้านะคะ เขียนในรูประบบนะคะ เลขฐานสิบค่ะ เขียนยังไง โอ้ยกล้วยๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้ว อันนี้เราแค่ทบทวนนะคะ ก็จะเท่ากับอะไรนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ ฐานห้า ก็คือ หนึ่ง คูณด้วยห้า ยกกำลัง ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ ห้า ยกกำลังสอง บวกกับนะคะ ศูนย์ คูณ ห้า ยกกำลังหนึ่ง แล้วก็บวกกับ หนึ่ง คูณ ห้ากำลังศูนย์ หรือเอาคูณหนึ่งเสมอนะคะ อ่า หนึ่ง คูณกับ ห้า ยกกำลังสองนะคะ เลขยกกำลังเราเรียนไปบ้างแล้วนะคะ แต่ในรายวิชาพื้นฐานเราก็เรียนแล้ว ห้ากำลังสอง ห้าคูณกันสองตัว ห้าคูณห้า ได้ ยี่สิบห้า นะคะ บวกกับ ห้า ยกกำลังหนึ่ง <coughs> ก็คือ ห้า แล้วก็บวกกับ หนึ่ง นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณหนึ่ง ได้ ยี่สิบห้า บวกกับ ศูนย์ คูณห้า ก็ได้ ศูนย์ แล้วก็บวกกับ หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งศูนย์สี่ ฐานห้า นะคะ เขียนเป็นเลขฐานสิบได้เท่ากับ ยี่ ยี่สิบหกนะคะ นี่คือคำตอบของเราค่ะ เลขฐานห้า ย้ำนะคะ เลขฐานห้า การอ่านต้องอ่านทีละตัวนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ ฐานห้า การกระจายฐานห้าจะคูณด้วยเลขห้านะคะ ฐานห้าจะคูณด้วยเลขห้า เลขชี้กำลังดูนะคะ กำลังหนึ่ง กำลัง เอ้ย กำลังศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ อันนี้ก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็คูณด้วยห้ากำลังสี่ ห้ากำลังสามนะคะ ห้ากำลังสอง ห้ากำลังหนึ่ง และห้ากำลังศูนย์ ซึ่งเขียนเป็นหนึ่งนะคะ เลขฐานห้าก็มีแค่นี้เองค่ะ เรื่องที่สามนะคะ เป็นในส่วนของระบบเลข โอ้ย ระบบเลขฐานสองก็จะง่ายกว่าระบบเลขฐานห้านะคะ ระบบเลขฐานสองนะคะ ก็จะมีเลขโดดทั้งหมดสองตัว เลขฐานห้ามีห้าตัว เลขฐานสิบมีสิบตัว เลขฐานสองก็มีสองตัว ฐานแปดก็แปดตัว ฐานสิบสองก็สิบสองตัว ฐานสิบหกก็สิบหกตัวนะคะ ฐานสองก็จะมีเลขโดดทั้งหมดสองตัวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยศูนย์กับหนึ่งก็คือไม่เกินสอง ฐานห้าไม่เกินห้าก็คือศูนย์ถึงสี่ ฐานแปดก็คือไม่เกินแปด ศูนย์ถึงเจ็ด เพราะฉะนั้นฐานสองก็คือไม่เกินสองก็คือศูนย์กับหนึ่งนะคะ เลขฐานสองจะเป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเรามีหลักการอ่านว่ายังไงนะคะ หลักการอ่านก็อ่านเรียงตัว หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฐานสองค่ะ อีกอันนึง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ศูนย์ หนึ่ง อ้าว ฐานสองเรียบร้อยค่ะ การอ่านให้อ่านว่าแบบนี้นะคะ ฐานสองนะคะ อ่า ต่อไปเราจะเขียนในรูปการกระจายนะคะ การกระจายสามารถเขียนง่ายๆเลยนะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฐานสอง ใช่ไหมคะ เวลากระจายนะคะ กระจายก็จะกระจายให้อยู่ ฐานสองก็จะคูณด้วยสองค่ะ หนึ่งตัวแรกนะคะ คูณด้วยสองยกกำลังอะไรไล่ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกกำลังสี่ค่ะ วงเล็บนะคะ บวกด้วยตัวที่สองนะคะ ศูนย์ คูณด้วยสองยกกำลังสาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ แบบนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ เพราะคูณอะไรมันก็ได้เท่ากับศูนย์นะคะ แต่เขียนไว้เพื่อกันงงนะคะ บวกด้วยหนึ่งนะคะ ตัวนี้แล้วนะคะ หนึ่ง คูณสอง ยกกำลัง ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ เรียงไปเลยนะคะ ถ้าตัวแรกถูกตัวต่อไปถูกแน่นอนนะคะ หนึ่งคูณสองยกกำลังหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกกับศูนย์คูณหนึ่งเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ถ้าเป็นศูนย์นี่คือการเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจาย เท่านี้เองค่ะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ การกระจายไม่มีอะไรยาก ย้ำนะคะ ฐานสองคูณด้วยสองค่ะ ฐานสองคูณด้วยสองเลขชี้กำลังของเลขอ่ะคูณด้วยสองเช็คจากตรงนี้ค่ะ นับจากข้างหลังย้อนไปข้างหน้านะคะกำลังศูนย์กำลังหนึ่งกำลังสองกำลังสามกำลังสี่เนี่ยหนึ่งสองสามเอ้ยศูนย์หนึ่งโอ้ยลบลบลบเดี๋ยวเลอะนะคะอ้าวอ้าวอ้าวไม่ไปให้นะคะ เอาใหม่นะคะ เปลี่ยนสีก็ได้ค่ะอืมศูนย์หนึ่งสองสามสี่ตัวที่สี่ก็ยกกำลังสี่ตัวที่อ่าสามก็ยกกำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่งและกำลังศูนย์แบบนี้นะคะสี่สามสองหนึ่งและศูนย์เห็นไหมคะที่ย้ำจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้แต่เขียนก็ไม่งงไงคะอ้าวต่อไปเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของเลขฐานสิบแล้วนะคะอ่ะเอานิดเดียวก็ได้เนาะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองนะคะเขียนให้อยู่ในระบบเลขฐานสิบนะคะ เขียนให้อยู่ในระบบเลขฐานสิบได้ว่าอ่าเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฐานสองขอเพิ่มอีกตัวได้ไหมมันจะได้แบบเห็นชัดเจนว่าเลขยกกำลังมันมีมันมีสี่มันก็ซ้ำหนึ่งสองสามสี่อ๋อเพิ่มไหมเอาไม่เพิ่มละอ่ะหนึ่งตัวแรกนะคะ ฐานสองก็คูณสองยกกำลังอะไรคะไล่ค่ะศูนย์หนึ่งสองยกกำลังสามบวกกับหนึ่งคูณฐานสองยกกำลังสองบวกกับศูนย์คูณสองยกกำลังหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกกับหนึ่งคูณสองกำลังศูนย์หรือคูณหนึ่งนะคะ บวกกันแล้วก็จะได้อ่าเปลี่ยนสีเป็นสีก้อนแรกนะคะหนึ่งคูณกับสองกำลังสามได้เท่าไหร่คะสองคูณกันสามตัวสองสองสี่สี่สองแปดบวกกับหนึ่งคูณสองกำลังสองได้สี่บวกกับอะไรคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ใส่ศูนย์ไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็บวกกับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับ อุ้ย แปดบวกสี่บวกศูนย์ไม่เขียนแล้วนะคะ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม เรียบร้อยจ้า ได้เท่าไหร่เอ่ย เราก็จะเขียนเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฐานสองนะคะ เขียนให้อยู่ในระบบเลขฐานสิบได้เท่ากับสิบสาม หัวข้อที่สี่แล้วนะคะ ระบบ เลข ฐาน ระบบเลขฐานสิบสอง ก็เลขโดดตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้าใช่ไหมคะ แล้วสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด มันไม่ใช่เลขโดด มันก็จะมีตัวแทนค่ะ ที่เป็น A B อะไรก็ว่าไปนะคะ อ่ะ ไปดูเลขโดดบ้าง ชุบ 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 เลขโดดนะคะ เลขโดดประกอบด้วยเลขอะไรบ้างคะ หนึ่ง ใช่ไหมคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าว แล้วสิบล่ะคะ ศูนย์ด้วย ศูนย์ด้วย อ่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กี่ตัวละคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เก้า สิบแล้วใช่ไหมคะ ตัวที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด และสิบสอง ไม่ใช่เลขโดดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เขียนนะคะ เก้า นะคะ สิบ เราจะแทนด้วยอะไรคะ อ่ะ เก้า แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้เห็นชัดเจนนะคะ เก้า เลขสิบ เราจะแทนด้วย A ค่ะ และเลขสิบเอ็ด เราจะแทนด้วย B นะคะ ในส่วนของเลขฐาน สิบสอง นะคะ เลขโดดก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า สิบ ตัวนะคะ ตัวที่ สิบเอ็ด ก็คือเลขสิบ จะแทนด้วย A นะคะ และ สิบเอ็ด จะแทนด้วย B นะคะ เลขสิบ จะแทนด้วย A และ สิบเอ็ด จะแทนด้วย B นี่คือสิ่งที่เพิ่มมานอกเหนือจากระบบเลขฐานอื่นๆนะคะ ถ้าเป็นเลขฐาน สิบหก ก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะรันไปเลยนะคะ A B C D ก็ สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ ทีนี้มาดูการอ่าน การอ่านอ่านยังไงคะ ก็อ่านเรียงทีละตัวเหมือนเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สี่ A ศูนย์ B สามนะคะ ฐานสิบสอง ถ้าจะเขียนเป็นสิบสองก็ได้ หรือจะเขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้นะคะ เขียนได้สองแบบนะคะ ฐานสิบสองนะคะ สี่ A ศูนย์ B สาม ฐานสิบสอง A เราก็จะรู้เลยอัตโนมัติเลยว่า A มันคือสิบนะคะ B มันคือสิบเอ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเขียนแบบนี้ ซึ่งเราไม่สามารถเขียนสิบมันก็จะกลายเป็นศูนย์กับหนึ่งเป็นเลขโดด สิบเอ็ด มันก็จะกลายเป็นหนึ่งกับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะแทน A ด้วยสิบและ B ด้วยสิบเอ็ดนะคะ ลองอ่านอีกสักหนึ่งตัวไหมคะ ลองอ่านอีกสักหนึ่งตัว ยกตัวอย่างเช่นนะคะ B เก้า สาม A ฐานสิบสอง เขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ เขียนได้หลายแบบนะคะ ต่อไปเราจะเขียนในรูปการกระจายนะคะ การกระจายบ้างนะคะ อ่า การกระจายก็ไม่ยากนะคะ เขียนเลยนะคะ สี่ A ศูนย์ B สาม ฐาน สิบสอง เขียนในรูปการกระจายได้ว่า สี่ นะคะ คูณฐานสิบสองก็คูณสิบสองนะคะ ยกกำลัง อ่า ลืมหรือยัง ยกกำลัง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็จะยกกำลังอะไรคะ สิบสอง ยกกำลัง สี่ นะคะ บวกด้วย A นะคะ คูณกับฐานสิบสอง คูณสิบสอง ยกกำลังสาม บวกกับนะคะ ศูนย์ คูณ สิบสอง ยกกำลังสอง เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะคะ B ตัวนี้แล้วนะคะ คูณ สิบสอง ยกกำลังหนึ่ง แล้วก็บวกด้วย สาม คูณกับหนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง มาจาก สิบสอง กำลังศูนย์ได้หนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ การกระจายเขียนแค่นี้ฐาน สิบสอง คูณ สิบสอง เลขชี้กำลังก็ไปเรียงดู ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวสุดท้ายคูณยกกำลังศูนย์อะไรก็ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นคูณหนึ่งเสมอค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนเลขฐาน สิบสอง ให้อยู่ในระบบเลขฐาน สิบ นะคะ จงเขียนเลขอะไรดี หนึ่ง เออไม่ออก หนึ่ง สอง สี่ ห้า นะคะ ฐานสิบสองนะคะ ในระบบเลขฐานสิบนะคะ ในระบบเลขฐานสิบนะคะ ก็จะได้วิธีทำนะคะ วิธีทำ อ๋อ เราไม่มีตัวเลข อ่ะ เราเพิ่ม เพิ่มอะไรมาข้างหน้า อ่ะ เพิ่ม A มาข้างหน้า A หนึ่ง สอง สี่ ห้า ฐานสิบสอง ก็เท่ากับอะไรคะ A คูณ เลขชี้กำลังเป็น E อ่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ คูณสิบสอง ยกกำลังสี่นะคะ บวกด้วยหนึ่ง คูณสิบสอง ยกกำลังสาม บวกด้วยสอง คูณสิบสอง ยกกำลังสอง บวกด้วยนะคะ สี่ ใช่ไหมคะ สี่ คูณสิบสอง ยกกำลังหนึ่งนะคะ แล้วก็ แล้วก็บวกด้วยนะคะ แล้วก็บวกด้วยห้าคูณหนึ่งนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ A เป็นอะไรนะคะ A เป็นสิบคูณสิบสอง ยกกำลังสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบสอง คูณกันทั้งหมดสี่ตัวนะคะ สิบสอง คูณกันทั้งหมดสี่ตัวก็คือ สิบสอง คูณสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอาคูณไปอีกสิบสองนะคะ แล้วก็คูณไปอีกสิบสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองหมื่น นะคะ นี่ครูคิดให้ละ สองหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบหก นะคะ บวกกับก้อนแรกไปแล้วนะคะ ก้อนที่สองก็จะเป็นหนึ่งคูณกับสิบสองกำลังสามได้เท่าไหร่คะ สิบสองคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณสิบสองได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะคะ ตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็มาตัวนี้มั่ง บวกกับสองคูณกับสิบสองกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ แล้วก็บวกกับสี่คูณสิบสองคูณหนึ่งครั้งก็ได้สิบสอง แล้วก็บวกกับห้าค่ะ บวกแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย อึบอึบ สิบคูณ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี สิบคูณกับ สองหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบหก ก็จะได้ สอง ศูนย์ เจ็ด สาม หก เติมศูนย์นะคะ จาก สองหมื่น ก็จะเป็น สองแสนเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็บวกกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะคะ คูณหนึ่งได้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณสองนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณสอง สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณหนึ่งเป็นสอง แล้วก็บวกกับห้านะคะ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ ก็จะเรียกว่าเลขระบบเลขฐานสิบนะคะ บวกเลยไหม <laughs> เครื่องคิดเลขจ้า อ่ะ เดี๋ยวบวกข้างนอกนะคะ ทดเอาไว้ข้างนอก เดี๋ยวขอบวกก่อนนะคะ สอง ศูนย์ เจ็ด สาม หก ศูนย์ สองแสนเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บวก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บวก สองร้อยแปดสิบแปด บวก ห้า เท่ากับ สองแสนเก้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ว่า A หนึ่ง สอง สี่ ห้า ฐานสิบสองนะคะ เขียนให้อยู่ในระบบเลขฐานสิบได้ สองแสนเก้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ นี่คือคำตอบของเราค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนเลขฐานสิบให้เป็นเลขฐานอื่นๆนะคะ อ่า เปลี่ยนเลขฐานสิบนะคะ เป็นฐานอื่นๆก็ง่ายๆนะคะ เปลี่ยนเลขฐานสิบเป็นฐานอื่นๆก็ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ เป็นระบบเลขฐานสอง ก็เอาสองไปหารนะคะ เปลี่ยนเป็นฐานห้าก็ห้าไปหาร เปลี่ยนเป็นฐานแปดก็แปดไปหาร เพราะว่าความมหัศจรรย์ของฐานสิบคือเปลี่ยนเป็นฐานอะไร เอาอันนั้นไปเอาตัวเลขนั้นไปหารได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นเลขฐานห้านะคะ เอ้ย เปลี่ยนเป็นเลขฐานสองนะคะ เราก็จะวิธีทำกันเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารสอง เพราะเปลี่ยนเป็นฐานสอง สอง หนึ่ง สอง ไม่มีรวมกันเป็นสิบสอง สอง หก สิบสอง สอง สอง ได้สี่นะคะ ห้าลบสี่ได้เศษหนึ่งนะคะ หารต่อ สอง สาม เป็นหก สอง หนึ่ง เป็นสอง ไม่เหลือเศษก็คือเศษศูนย์นะคะ หารต่อ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษหนึ่ง สอง ห้า เป็นสิบ สิบเอ็ด ลบสิบ เหลือเศษหนึ่งนะคะ สอง เจ็ด สิบสี่ นะคะ สิบสี่ ลบออกจากสิบห้า เหลือเศษหนึ่งนะคะ สอง สาม เป็นหก เจ็ด ลบหก เหลือเศษหนึ่งนะคะ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษหนึ่งนะคะ ทำไมถึงหยุด เพราะเลขฐานสองนะคะ หยุดก็ต่อเมื่อตัวหารมันน้อยกว่าสอง ถ้าเป็นฐานห้า หยุดก็ต่อเมื่อตัวหารมันน้อยกว่าห้านะคะ เวลาเขียนก็จะเขียนจากล่างขึ้นไปหาบนนะคะ หมายความว่ายังไง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามารถเขียนให้อยู่ในระบบเลขฐานสองได้เป็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ฐานสอง เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนเลขฐานสิบให้เป็นฐานสองนะคะ อ้าว แล้วถ้าเปลี่ยนให้เป็นฐานห้าบ้างล่ะคะ แล้วถ้าเปลี่ยนให้เป็นระบบเลขฐานห้า ก็หารด้วยห้า แอบทำข้างๆนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราก็หารด้วยห้า ห้า สอง เป็นสิบ ทดสองนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า พอดีเหลือเศษศูนย์ หารต่อนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เหลือเศษศูนย์ หยุดหรือยัง ยังค่ะ เพราะว่ามันฐานห้าก็ต้องน้อยกว่าห้า ก็คือจะหยุดก็ต่อเมื่อมันเป็นสี่ สาม สอง หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันสามารถหารได้อีกค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ก็จะเศษศูนย์ หยุดแล้วค่ะ เพราะมันน้อยกว่าห้าค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนได้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามารถเขียนให้เป็นเลขฐานห้าก็คือ หนึ่ง ศูนย์ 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 ฐานห้าค่ะ แล้วถ้าเป็นฐานสิบสอง ก็เอาสิบสองไปหารไงคะ ถ้ามันเหลือเศษสิบ เราก็ใส่ A เศษสิบเอ็ด เราก็ใส่ B